สวัสดีครับทุกคน เกมนี้ผมก็จะมาเล่นบอนนี่นะ เป็นหนึ่งเกมที่ผมได้เลือกทีหลังนะ
เหลืออีก 10 วินาที
ผมไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดีนะผมก็เลยเลือกบอนนี่มาซะเลย combo กับเอลสุ ถ้าผมล็อกขาแล้วมันยังยิงไม่โดนอีกนะ มันจะรู้สึกเจ็บใจมาก เพราะปกติเจอเอลสุอยู่ในทีมตัวเองก็รู้สึกแบบย่องอะไรนักหนานะ <laughs> เกมนี้ผมก็เลยมาช่วย support สนับสนุนซะเลย ดูสิจะเป็นยังไง roam
ยินดีต้อนรับสู่
อ๋อ อาราม roam เริ่มแรกผมก็เอาของอันนี้ก่อนเลย
RoV
ของ roam ปกติผมชอบเล่นบอนนี่ roam นะ แล้วก็เดินทำแกง <laughs> เดินทำแกงเฉย เดินทำเกม เข้าป่าก่อนเลย
I hate those who
ไปละ ผมไปเวทละ
prey on the weak.
ผมวิ่งไปละกระดับกระดับกระดับ แล้วผมก็โดน debuff ไง
Oops! That was a glitch in the system.
บึ้ม ค่อยๆฟาร์ม ค่อยๆฟาร์ม เฮ้ย ค่อยๆฟาร์ม ค่อยๆฟาร์ม ฟอร์เรนมาช่วย ดีเลย ฮายาเตะไม่รู้เรื่องเหรอเนี่ย <laughs> ดีดี เร็ว ช่วยตีหน่อยเร็ว เร็วเร็วเร็ว
I do not leave any of my friends behind.
โอเค ผมให้ฟลอเรนติโนไปแล้วกัน นี่แน่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่แน่วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว เดี๋ยวคลิปหมด วิ่งวิ่งหลุด เฮ้ย เดี๋ยว2ตัวคุ้มอยู่ โอเค ไปเล่นกลางก่อนแล้วกัน นี่ เอาสติ๊กเกอร์ไปกิน เฮ้ย โอเคเช็คชื่อหน่อยแล้วกัน
Life is great now, but I miss the days when I used to roam the city with my friends.
เกมนี้มีบอนนี่ roam นะ ครับเลนกลางของเราก็จะ เป็นตูเลน ป่าเราก็จะเป็น วันเดอร์ offlane ก็จะเป็นฟลอเรนติโน ส่วน carry ก็จะเป็นเอลสุตัวร้าย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อีกทีมมี roam เป็นอารามนะครับ มีเลนกลางเป็นตัวอะไรอะมี carry เป็นแวน มี offlane เป็นไฮยาเตะ เฮ้ย ล็อกขา ล็อกขา First Blood เรียบร้อย เป็นไปตามแผน ล็อกขาเราซูม
Wait!
ขนาดล็อกขาเราซูมยังยิงไม่โดน
ระวังด้วย
<laughs> โอเค จบบนนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อีกทีมเลนกลางเป็น อิกนิกนะ ส่วนป่าเป็นหมิง แปลกดี
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาแล้วอิกนิก ลุงสุดโหดนั่นไง ผมล็อกขาแล้ว แม่เขายิงเร็วไปหน่อยนะ ให้ผมล็อกขาก่อนค่อยออกก็ได้กระสุน เราก็มาตีมังกรทองต่อเลยนะ
Great now,
เราจะได้ buff ไปฟาร์มไวๆ
but I miss the days when I used to roam the
นี่แน่
friends.
เวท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  มาเวท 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 แต่ว่าเลนกลางเราจะตุยละ flicker ล็อกขา ulti บึ้ม สวย เป็นไปตามแผนที่ผมคิดไว้ นี่เราเก็บมา2ศพเลยนะ ค่อนข้างจะคุ้ม ไปแล้วจ้า ฮิว ฮิว วิ่งก่อน วิ่งก่อน
I
An ally has been defeated.
those who prey on the weak.
โอ้ ตัวเราเพื่อนเราโดนคิวไปละ น่าจะโดนขาป้อมนะ ไปรับกลางก่อน เราคือ mage อีกตัวหนึ่ง <laughs> เราไม่ใช่ support เราคือ mage support ที่มี damage นิดหน่อย ติด โอ้โห อารัม เราค่อนข้างจะได้เปรียบอารัมนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวผมไปแก๊งเวนก่อน
Leave any of my friends behind.
ไอเวงไอเวง แวนเข้าป้อมไปละ เดี๋ยวผมดักตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยมันมาแน่ๆเลยอ่ะมันปิด แต่ว่าป่ามอยู่นี่นะ ผมรอก่อนแป๊บนึง ทำไมเอลสูตัวนี้ไม่มีแถบเลยปะเนี่ยหรือว่าโดนเคลียร์
And don't cramp my style.
น่าจะโดนเคลียร์นะ โอ้ไปเล่นกันละ
ฝากดูบัฟแดงให้ที
รอให้มันมาใกล้ๆหน่อย แล้วขา ulti แล้ว skill หนึ่งแล้วก็ skill หนึ่งอีกทีหนึ่ง บึ้ม สวย เดี๋ยวผมจะสอน combo นะครับก็คือ combo ที่ผมชอบใช้ก็คือ skill 2ล็อกขาแล้ว ulti แล้ว skill หนึ่งแล้วรออีกแป๊บนึง skill หนึ่งมันจะรีมาอีกทีนึง
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
แล้วก็จะครบ combo โคตรแรงนะสูตรนี้ ตัด wave เลยมา บึ้ม ผมได้16โก โอ้ยอารามแรงมาก <laughs> มันไม่ได้แรงหรอกมันแค่เลือดน้อยเฉยๆ เฮ้ยเก็บ3 kill แล้วเฮ้ยอาราม
I do not leave any of my
โอ้โห
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เพื่อนโดนอ่ะ
creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้ยโอ้โห บึ้มไหม โอ้โหโคตรซีซีทีมเรา โอ้โหตายกันหมดไม่ได้ kill อีก ถอยก่อนตัวค้ำไฟมันโหด <laughs> ยอมตาย What the fuck มันวิ่งไปทางเอลสูมันก็รอดแล้วนะเพราะเอลสูมันยิงแรงก็จริงแต่มันวิ่งช้า
My toys might look shabby,
เดี๋ยวผมไปรับบนก่อน บน
but they are products of cutting-edge technology.
เดี๋ยวผมไปรับบนก่อน บนคลิปน่าจะเยอะนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แล้วก็ผมก็มากับ ฟลอเรนติเนียล ฟลอเรนติเนียลน่าจะแพ้เลนอ่ะเพราะมันเป็นฮายาเตะ ฮายาเตะเขาขั้นจะชนะ fighter นะ ไปเติมกลางดีกว่ากลางมี wave กลางมี wave ผมมาเติมแล้วเฮ้ยตัวเลนตัวนี้เป็นงานนะเนี่ย ถือว่า รู้ว่าต้องมาเอา wave ก่อนไม่งั้นเสร็จผมคนเดียว ไปล้างแล้วจู้ ไปแล้วจู้ ผมไปอุ้ย stun โดน ก็ไม่ถึงโอ้โหมัน สุดระยะพอดี โอ้โหเสียดายมากสุดระยะพอดี วิเอาไงเดีย ผมไม่มี ulti ด้วย กลับทันรัดด้วยกัน ถ้าผมวิ่งไปเจออารามจับคาป้อมนี่ตุย กลับทางลัดดีกว่าแล้วไปเติมใหม่
I always take my friends with me,
อันนี้ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการที่เราดักแล้วเรากลับไม่ได้เราก็กดรับไปเลย
and this time is no exception.
แต่ว่าระวังมัน รู้ว่าเราอยู่ตรงนั้นนะ
ทำค่อย
อย่าทำคอย <laughs> เหลือตัวเดียวอยู่ในป้อมอะ น่าเศร้าแหละ เฮ้ย solo queue น่าจะโดน โอ้โหหมิงใน object แล้วทีมเราทำไมไม่เอา object เลยอะ ทีมเป็นหมิงนะเฮ้ย
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
หมิงนะหมิงที่ตีโคตรเบานะ แต่มันตีเบาแต่ไม่มีลิงก์แหละลิงก์ก็โกงไว้ เดี๋ยวผมไปโซนให้นะ นี่คือวิธีการโซนของ support นะ มันลึกๆแบบนี้เลย
Leave any of my
อย่างน้อยเราก็จะได้ป้อมฟรี vision เรากว้างอะไรเงี้ย เราก็จะได้เปรียบ ไปเติมเลนกลางดีกว่า เพราะเลนกลางมี creep นั่นไงเป็นตามแผนลง skill ลง skill ให้หมด โอ้ลุงไฟกับได้ชมพู โคตรแรง ผมวิ่งตรงอยู่ ผมวิ่งอยู่ ulti โอ้เรียบร้อย อันนี้ผมพลาดนะ ผมไม่น่าส่ง ผมน่าจะวิ่งตรงๆไปเลยนะ น่าจะรอดเดี๋ยวสูทำอะไรอะ เรียบร้อย ไม่น่าตีเลย
ของเราถูกโจมตี
นี่คือเอลสูที่ตีทำไมตอนนี้ แล้วตอนที่ตีได้ก็ไม่ตีนะยังนั่งย่องนั่งซูม โอเค เดี๋ยวเกมนี้ผมออกสามเหลี่ยมซะเลย คุ้มเกมนี้
ของเราถูกโจมตี
เพราะว่าอีกทีมไม่มีอะไรที่น่ากลัวน่ากลัวนะซีซีไม่ได้นะ แค่จุกจิก เดี๋ยวไว้ไปก่อนโอ้แวนซอย แวนนี่ปรับมาแบบไม่เกรงใจเลยนะ บุ้ม ไม่ได้อะโอ้โหเสียดาย อย่าไปรับล่างก่อน วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้วจู วิ่งไปแล้วจู combo ตายไหมไม่ตายไม่มี ulti ค่อยๆเคลียร์ wave ไปเรื่อยๆโอ้โหโดนหมิง บึ้ม เออลุงมาจากไหน ฉันไม่ได้สังเกต เดี๋ยวเกมนี้ผมจะไปเล่นเป็น full dam เลยนะ เอาแบบ damage เวท เดี๋ยวแบกอีกตัวหนึ่ง late game ทำไมเราไม่ได้ object เลยอะ ตัวแรกตัวเดียวก็ไม่ได้เลย หาตาย
ถูกส่งออกไปแล้ว
เอลสุตาย นี่เลยผมว่าบอนนี่มาก็เพราะการนี้เลย เคลียร์บ้านอย่างเดียว
What's that on your nose?
ไปดีกว่า
Don't worry.
เจ๊อีจุกจุก นี่เดี๋ยวผมฟาร์มเอง
Anywhere.
<laughs> ตอนที่เราเล่น carry เราก็ไม่ชอบ roam แบบนี้นะ ตอนที่เราเล่น roam carry ก็คงไม่ชอบแบบนี้แหละ ดูดิ อีกทีมได้ object อีกแล้วอ่ะ
Overwhelm them with our numbers and
นี่ไงเรามาช่วยฟาร์ม ใจตรงกันอีก ออก skill พร้อมกันเลย แต่ข้อเสียก็คือ เราน่าจะเสียตัวนี้มั้ง โซนไม่ได้อ่ะ โดนจับ โอ้โห เดินไปทำไมตรงนั้น ตัวเอง งงตัวเองเหมือนกัน เขาคิดอะไรของเขานั่นนะ เขามั่นใจแล้วว่าเขาจะ burst เราตายนะ เราไม่ถือว่าเขาออกของผิดหรือถูกนะครับ แต่แค่ออกว่า ออกของแบบนี้คือ ประสิทธิภาพต่ำ วิ่งแล้วจู skill ผมหมดแล้วนะ ล็อกขากันเลย แล้วก็ skill หนึ่ง ได้แค่เนี้ยไม่ไหว อารามของเยอะแล้วของเริ่มเยอะตีไม่เข้า ค่อยๆต่อยไปเรื่อยๆรอเอลสุเรามีของนะพอเอลสุมีของแล้วยิงธรรมดาเนี่ยโคตรแรง แรงแบบ เหมือนออกคลีอะแต่ว่าเป็น damage สีแดงที่มีเจาะเกราะเกือบ 100% จะไม่โกงได้ไงเอลสุ นี่แหละเทพเจ้า god ของจริง skill ไปก่อน แล้วเราก็อยู่ในเกมตามโดยสมบูรณ์แบบ เวลาเราเล่น roam ที่สามารถเคลียร์ creep ได้เนี่ยเรายื้อเวลาให้เพื่อนก่อนนะด้วยการที่จ่าย skill ไปที่ creep นะให้ creep มันตายเร็วๆแล้วก็เดี๋ยวเราก็หาจังหวะ รอสวนเอา RoV เป็นเกมที่ ได้เปรียบไม่มีอยู่จริงครับถ้าคุณจบบ้านไม่ได้มีโอกาสแพ้เสมอ และมีโอกาส กลับพลิกกลับมาเสมอ โดนจับแล้วโอ้โหยังไม่ทำอะไรเลยตุย สวยวันเดอร์เราเก่งอยู่ เอ้าชมทำไมวะนั่นอ่ะหัวแตกเลย ถึงจะเก่งก็จริงแต่ว่าฮายาเตะเนี่ยฮายาเตะเป็น true damage นะวันเดอร์ที่เกราะเขาเยอะๆก็ สู้ยากเหมือนกัน ผมต้องรีบจัด skill กับ wave ก่อน ผมจะได้ไม่ซวย ถ้าผมซวยแล้วจะเล่นไม่ได้ เพื่อนลามแล้วเพื่อนลามแล้วเป็นไง โอ้โหลามไม่เข้าเลยทุกคนยังเลือดเต็มเหมือนเดิม โอ้โหยิงเพื่อนเอลสุคนฆ่าเพื่อน โอ้โหน่าสงสารเพื่อนเลย ตัวล็อกอยู่เอลสูสับเต็มๆยิงได้สวยโปลิติโน่ ใช่ไหม มันล็อกแล้วยิงทำไมนะโอ้โห นี่ไงเจอ combo หน่อย ตุย บึ้ม shutdown อีกตัวหนึ่งสวย ใครได้ kill เนี่ย double kill จะหมดนะ triple kill ไม่ใช่หรอกมั้ง ก็ไปกัน wave ก่อน นี่คือเงินทั้งนั้น support ที่มีเงินเท่ากับแบกได้ ออกอะไรดี เฮ้ยเงินหนึ่งแล้ววะ โอ้เพื่อนจะยอมแพ้ซะละ พอสู้ได้อยู่นะไม่ถือว่าตามมาก เราได้ Phoenix Slayer แล้วนะ ขอฟาร์มหน่อย ขอฟาร์มหน่อยเฮ้ย เพื่อนทำอะไรกันตรงนั้นอ่ะ อ๋อผมรัดได้เดี๋ยวผมมาช่วยเอลสุเอาป้อมก่อน
Life is great now.
เพราะว่าเอลสุ มันค่อนข้างจะ
Oh, I miss the days.
ตีป้อมช้านะแต่ตีแรงอ่ะก็คือ 1,000 เป๊ะๆไม่มีหักไม่มีลบ แต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นเทลหรือไวโอเนี่ยมันต่อได้เยอะอยู่นะมันเกินนะเกินพิกัดของเขา
ออกมาแล้ว
เดี๋ยวไปรับกลางก่อนมันจับแล้ว โอ้ ulti สวย ulti 4ตัว
Justice
แต่ว่าผมก็ใจ skill ห่างๆอารามันติยังวะน่าจะ
with power.
ulti แล้วเนาะ
Yeah. Ready?
ผมวิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้ว โคตรเจ็บ โอ้ดูเลือดแต่ละคนดิ เกมตามอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงยิงครับ เอลซูอีกแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้โดนป้อมยิงนะ เขาก็น่าจะตายเหมือนเดิม เฮ้ยบึ้มตุย ทำไมผมเงินหนึ่งวะนั่นอะเกือบหมื่นแล้ว เงินเยอะดี ไปแล้วจ้าบอนนี่เดินมาแล้วไปแล้วจู้เพื่อนเล่นแล้ว
Wow, a new toy!
ผมค่อยๆไป เพื่อนเล่นแล้วฟลอเรนติโน่โอ้โหลำทั้งวันอะลำทั้งวันอะ โอ้โหผมเสียฟิกเลยแต่ไม่เป็นไรนะถือว่าโอเคอยู่ เฮ้ยบัฟฟ้า เฮ้ยของอร่อย แต่มันจะโอ้โห เราจะบอกว่ามันจะตายให้ไหมสวยหลานได้หลานได้ เดี๋ยวผมเคลียร์เว็บนี้ก่อน ตังค์ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
Surprise! Yeah!
ulti ไปเลยเพราะผมมี buff ฟ้าจากฮายาตู้ <laughs> เขาปล่อยผมแย่งได้ ขำอีกฮ่าฮ่าฮ่าขำอะไรอ่ะน่าจะ มีเหตุการณ์อะไรนอกจอเรา
Don't cramp my
แต่ skill ไปเลย โอ้ยเจ็บโอ้ยตุยเลย <laughs> แพ้ true damage อีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ทีมเรา fight ชนะเหรอ CC นี่ CC 5บึ้ม หมิงตุย
ดีมาก
ทีเดียวเอลซูฟิกไปยิง <laughs> ทีมเราโคตรโหดเลยว่ะดูช็อตเนี้ย ตัวใครตัวมันทำได้ดี
เจ๋งแจ๋ว
ถ้าแพ้หมิงแบบนี้นี่กูคงอายจริงนะ ผมอายนะหมิงป่าน่ะไม่น่าแพ้อะ อายเขามาก
ดีมาก
ทีมเรายังค่อนข้างจะจ่าย damage ได้ดีนะ จบได้ ทีมเรามี4ตัวจบได้ซอยมันซอยมัน
Shimizu Babelhorn!
ซอยมันสวย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เป็นเกมตามแบบตามมากๆเลยแค่รอโอกาสแล้วก็หาจังหวะสวนแค่นั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่ 31 ดาวแบบคนขี้เกียจเล่น ตามจริงผมก็เล่น RoV มาเยอะอยู่นะ เพียงแต่ว่าหลังๆมานี้แทบไม่ค่อยได้จับละ จับนานๆทีทีละ 2-3 ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ย เฮ้ยเราได้ MVP แล้ววะ อาจจะเป็นเพราะว่าหาที่ลงไม่ได้แล้วมั้ง MVP นะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็กดติดตามให้ด้วย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี You have defeated an enemy. โยนเลือดเหลือน้อยแล้ว Enemy has been defeated. ระวังพุ่มไม้ด้วย Ultimate. You have defeated an enemy. Shut down. You have defeated double kill.